มาแล้ว ครับ ขบวน รถท้องถิ่น ขบวน ที่สี่หนึ่งเก้านะครับ แต่วันนี้ก็ได้ล่าช้ามา สิบเอ็ด กว่านาทีนะครับผม กำลังจอดหยุด รับส่งผู้โดยสาร เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เตรียมปล่อย ออกมาแล้วนะฮะ มาแล้วนะครับ ขบวนที่สี่หนึ่งเก้ากำลังจะออกจากสถานีบุรีรัมย์มาแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ขบวน ที่สี่หนึ่งเก้า วันนี้ช้ามานิดเดียวนะครับผม ผมนึกว่าขบวนที่ สองหนึ่ง แซงมาก่อนนะครับ แต่วันนี้ ก็ขบวนสี่หนึ่งเก้าไปก่อนขบวน สองหนึ่งที่ล่าช้ามานะครับผม